สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำคนโสดนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ คลิปนี้ก็จะมาเปิดไพ่นะคะ ดูพลังงานความรักของคุณในช่วงปักหลังนะคะ ของเดือนเมษายนนี้นะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะสำหรับคนโสด ธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎราศีพิจิก แล้วก็ราศีมีนนะคะ จะรวมอยู่ในธาตุน้ำหมดเลยนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะทุกคนนะ มาดูกันค่ะว่าพลังงานคนโสดเป็นอย่างไรบ้างนะคะในช่วงนี้ ขอดูพลังงานคนโสดค่ะ ธาตุน้ำ พลังงานคนโสดนะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนสวยหล่อนะคะ แล้วก็มีความสตรองในตัวเองนะคะ นะคุณน่าจะเป็นคนที่แบบว่าเข้าถึงยากอยู่นะ แล้วก็ในชีวิตของคุณเนี่ย มักจะมีคนเข้ามาสนใจคุณเรื่อยๆแหละนะคะ นะ คุณไม่เคยว่างเว้นจากความรักนะคะ หรือคุณเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์ มีคนเข้าหาอยู่เสมอๆอะ แต่นกมองว่าบางทีก็เป็นอะไรที่แบบว่าเข้ามาก็จริงแต่เราอาจจะไม่ได้ถูกใจนะคะ หรือเราไม่ได้ชอบคนที่เข้ามาขนาดนั้นนะคะคุณก็ยังดู ดูดูไปก่อนอะไรอย่างนี้นะ ในเรื่องความรักนะคะ เนาะ อืม เป็นยังไงคะ ความรัก พลังงานตัวตนของคุณเนี่ย บางคนอาจจะรอคนเก่าอยู่ไหมนะคะ เดี๋ยวนกขอดูพลังงาน Queen of Swords โอ้ย บางคนไม่รอแล้วนะคะ นะไม่รอแล้วคุณ move on แล้วนะคะสำหรับบางคนนะ แต่บางคนอาจจะรอนะ ก็มีโอกาสที่คนเก่าๆจะกลับเข้ามาหาคุณด้วยนะ คุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารนะคะ จากคนเก่าหรือว่าคนที่แบบเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะ คนในเครื่องแบบทหารราชการตำรวจนะคะ พ่อม่ายแม่ม่ายนะ คนคนนี้นะจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะเนาะ บางคนก็แบบเพิ่งออกจากความสัมพันธ์มาเพิ่ง move on คุณก็ขอดูซิว่าจะเป็นยังไงนะคะ พลังงานความรักของคุณ มีคนเก่าขึ้นมาแน่นอนนะคะ แล้วก็พลังงานไพ่ The Fool ค่ะ อืม ไพ่ Strength คือจริงๆนกมองว่า พลังงานของคนเก่าๆเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะ คนที่มีความแตกต่างจากคุณนะคะ ต่างกันด้วยวัยด้วยภาษาด้วยเชื้อชาตินะคะ ชาวธาตุน้ำนกมองว่ามีโอกาสที่คนคนนี้นะคะ อยากจะ กลับเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะนะ อยู่ที่ว่าคุณเองอ่ะเอ่อ move on ได้แล้วหรือยังนะคะ คุณยังอยากจะไปต่อกับเขาไหมนะคะ นกมองว่ามีเกณฑ์สูงมากที่เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณเนาะ เป็นคนเก่า เป็นเพื่อนเก่า เอ่อ เป็นคนคุยก็ได้นะคะ เขาจะกลับมาแล้ว นกมองว่ากลับมาในช่วงเวลาที่ตัวของชาวธาตุน้ำเองอ่ะ คุณมีความสุขกับชีวิตของตัวเองได้นะคะ มีความสุขนะคะ อยู่คนเดียวได้ดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วเป็นยังไงคะความรัก มีใครใหม่ๆเข้ามาไหมนะคะ คุณไพ่ สองดาบนะคะ สี่ดาบ อืม นกเห็นพลังงานของคนเก่าค่อนข้างเยอะนะคะนะสำหรับ คลิปของธาตุน้ำเนี่ย คือตัวคุณเองก็อาจจะยังไม่พร้อมที่จะมีใคร ไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครนะคะ คุณอาจจะรอคนคนนี้อยู่ก็ได้ คือที่คุณโสด คุณอาจจะโสดเพื่อรอคนคนนี้นะคะ เก็บพื้นที่เก็บหัวใจไว้รอเขาอะไรอย่างเงี้ย มีคนใหม่ไหมอ่ะ หนึ่งไม้ก็ อ่าสำหรับคนที่ไม่มีคนเก่ากลับมานะคะ ไม่ได้รอคน คนเก่าแล้วเนี่ย ก็มีนะคนใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะ ซึ่งนกรู้สึกว่า เป็นเพื่อนเก่าก็ได้ เป็นคนรู้จักเก่า คนที่เคยอยู่ในสังคมเดียวกัน ก็ได้นะคะ ที่แบบว่า เขาเข้ามาจีบมาชอบคุณ เขาอาจจะรู้จักคุณนานแล้วนะคะ เห็นคุณมานานแล้วก็ได้ หรือนะคะ ในบางกรณีเนี่ย ก็อาจจะเป็นรักต่างวัยนะคะ ถ้าเกิดไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ก็เป็น เป็นรักต่างวัยนะคะ เป็นคนที่แบบว่าจะเข้ามาจีบมาหยอดคุณนะคะ รู้สึกดีกับคุณนะ เอ่อ นกมองว่าคนคนนี้เขาก็มีพลังงานที่แบบคล้ายๆคุณอะนะ เนี่ยพลังงานไพ่สองใบเนี้ย เขาก็อาจจะแบบเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ ก็เลือกเยอะนะคะ เข้าถึงยากเหมือนกัน เขาก็ไม่ได้คิดที่จะ ชอบหรือว่าเปิดใจให้กับใครง่ายนะคะ แล้วในบางท่านบางคนก็อาจจะเป็นพลังงานของ พ่อไม้ไม่ไม้เหมือนเหมือนกันก็ได้นะคะนะ เป็นคนเจ้าเสน่ห์เนาะ คนโสดมีโอกาสได้เจอคู่ชีวิตนะคะ ได้เจอเนื้อคู่นะ ไพ่สิบถ้วยเนี่ย เหมือนกับ พลังงานของคุณน่ะ เริ่มที่จะเปิดแล้วนะคะ เริ่มที่จะดึงดูดคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณนะ เนี่ย ถ้าคุณเชื่อในเรื่องของพลังงานนะ คุณคิดอะไรนะคะ คุณเป็นยังไง คุณก็ดึงดูดคนแบบนั้นเข้ามานะคะ นกมองว่า คุณจะมีการได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่นะคะ เป็นความรักครั้งใหม่ที่มี energy ที่แบบสดใสมากๆนะคะ แล้วก็ดูแบบ คุณได้เป็นตัวเอง คุณมีความสุขนะคะ จะมีการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความรักเกิดขึ้นกับธาตุน้ำคนโสดนะคะ สำหรับคนที่ move on ไม่เอาแล้วนะคะ คนเก่าๆเนี่ย คุณก็จะได้เจอคนใหม่ๆนะคะ คนที่เขาแบบว่า อืม เป็นคนที่โรแมนติกนะคะ แล้วก็ดูดีนะคะ บุคลิกของเขานะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะ เป็นธาตุไฟได้นะคะ เมษสิงห์ธนู เป็นธาตุลม เมถุนตุลกุมก็ได้นะ ธาตุดินพฤษภกันมังกร อืม ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนจริงๆมาทุกธาตุนะคะ คนที่รอคนเก่า คนเก่าๆก็มีเกณฑ์นะ ที่จะกลับมาแล้วก็ได้เริ่มต้นสานความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นการกลับมาที่ ก็ ก็น่าจะแบบ ซีเรียสมากขึ้นนะคะ มากกว่าที่ผ่านมานะ มีการพัฒนามากขึ้นนะคะ สำหรับความสัมพันธ์นี้ คนโสดเนี่ย คุณจะได้เจอเนื้อคู่นะ กฎแรงดึงดูดของคุณนะคะ กำลังทำงาน กำลังส่งใครบางคนเข้ามาในชีวิตของคุณ ยิ่งคุณสดใส ยิ่งคุณ มีความสุขกับชีวิตของตัวเองได้นะ ยิ่งคุณเบิกบานนะ คุณก็ยิ่งได้เจอคนคนนี้เร็วมากขึ้นนะคะ นะ นี่ก็เป็นพลังงานความรักของคนโสดธาตุน้ำ เดี๋ยวเราขอดูไพ่สรุปนะคะ เป็นยังไง เนี่ย โอ้โห พลังงานนะคะ มีโอกาสที่จะได้เจอคนเข้ามา support เข้ามา support คุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกนะคะ การเงินนะคะ นะ คนคนนี้เข้ามาเป็น ความรักที่ใช่ เป็นความรักที่คุณแบบว่า คุณตามหาคุณรอคอยมาตลอด คุณจะได้เจอนะคะ เนี่ยจะเป็นความรักที่แบบว่าสดใสมากนะคะ มี มีความร้อนแรงนะคะ มีความปรารถนาซึ่งกันและกัน แล้วคุณ happy มากอะกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงาน ชาวธาตุน้ำคุณกำลังจะถูกรักนะคะ คุณกำลังจะเป็นที่รักนะ เป็นพลังงานของ ความสุขนะคะ นะ ความสุขความสำเร็จ การที่คุณกำลังจะได้สมหวังในความรักครั้งนี้นะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับความรักนะคะของธาตุน้ำนะเนี่ยจะมีใครสักคนหนึ่งอะมาอยู่เคียงข้างคุณนะคะ พร้อมที่จะเดินทางไปกับคุณนะคะ ใน เส้นทางของชีวิตในครั้งนี้นะคะเนาะเป็นพลังงานที่ดีค่ะสำหรับคลิปคนโสดนะคะ ชาวธาตุน้ำนะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ ถ้าเกิดคุณอยากจะดูเพิ่มเติมนะคะ คุณสามารถแอดไลน์นะคะ เข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนได้นะคะ ก็ขอให้คุณนะคะมีความสุขในความรักนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ เราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ